สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลัลนา พัวพิทย์ศิริกุล รหัสนิสิต 6611000976 เรียน sec 1ค่ะ มานำเสนอเรื่องนวัตกรรมการเกษตรที่ชื่นชอบนะคะ โดยเลือกมาเป็นกระถางเพาะชำย่อยสลายได้ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมีกระถางเพาะชำย่อยสลายได้ด้วยล่ะ เพราะว่ามันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ก็จะบอกว่าเราตระหนักถึงปัญหาการใช้พลาสติกค่ะ โดยปกติการขยายพันธุ์พืชมักใช้กระถางเพาะชำหรือถุงเพาะชำที่ทำจากพลาสติกตามรูปดังทางด้านซ้ายนะคะ และเมื่อต้นกล้าโตขึ้นแล้วเนี่ยนำไปปลูกลงดิน กระถางกับถุงพลาสติก ที่เราใช้ในตอนแรกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขยะค่ะ ซึ่งส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมค่ะทำให้เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมยากต่อการทำลาย เนื่องจากถ้าให้ย่อยสลายเองก็ใช้เวลานานเป็น10เป็นร้อยปี หรือถ้านำไปเผาเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เราเลยเลือกกระถางเพาะชำที่ย่อยสลายได้ค่ะ เพราะว่าใช้วัสดุจากธรรมชาติ ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไป แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ซึ่งจะไปเกี่ยวข้องกับ BCG Model ค่ะ BCG Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม โดยจะพัฒนาเศรษฐกิจไป 3 ด้านพร้อมกัน เศรษฐกิจชีวภาพ จะมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เน้นการผลิตผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆมา ประยุกต์ใช้เอากลับมาใช้ให้ได้มากที่สุด โดยทั้งสองเศรษฐกิจนี้นะคะ คือเศรษฐกิจชีวภาพกับเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ย อยู่ภายใต้เศรษฐกิจสีเขียวค่ะ ซึ่งเศรษฐกิจสีเขียวเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ว่าต้องพัฒนาควบคู่ไปกับพัฒนาสังคม และการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมๆกันค่ะ โดยประเทศไทยนะคะ มีข้อได้เปรียบคือ มีความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม ให้เป็นความสามารถในการแข่งขันด้วยนวัตกรรม เพื่อให้เศรษฐกิจ BCG ที่เติบโตแข่งขันได้ในระดับโลก เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำชุมชนเข้มแข็ง มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ต่อไปนะคะ กลับมาพูดถึงกระถางเพาะชำย่อยสลายได้นะคะ ว่าทำมาจากอะไร ซึ่งสิ่งที่เอามาทำได้เนี่ยจะเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรนะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างมาว่าใยมะพร้าว แกลบ เปลือกข้าวโพด ฟางหญ้า ผักตบชวา ยังสามารถเป็นหญ้าเนเปีย เยื่อกล้วย ชานอ้อย ไผ่ หรืออะไรอื่นๆก็ได้นะคะ โดยการเอามาทำเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการผลิตค่ะ โดยเราจะเอาวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เช่น ใยมะพร้าว แกลบ เปลือกข้าวโพด เอามาสับย่อยให้มีขนาดที่เหมาะสม จากนั้นนำไปล้างค่ะ แล้วก็อบแห้ง หลังจากนั้นมาใส่สารอินทรีย์ค่ะ เพื่อช่วยเรื่องการยึดเกาะกันของเยื่อค่ะ แล้วก็ทำให้แข็งแรงมากขึ้น หลังจากนั้นเราจะเอาไปอัดค่ะด้วยเครื่องไฮดรอลิกค่ะ เป็นเครื่องอัดร้อนด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ หลังจากเราได้กระถางแล้วเนี่ย เราสามารถพ่นเคลือบด้วยสารที่เป็นธาตุอาหารของพืช เพื่อช่วยเรื่องการโตของพืชได้ค่ะ โดยการทำกระถางจากวัสดุพวกนี้นะคะ คือใยมะพร้าว แกลบเปลือกข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ จะมีความแข็งแรงทนทาน มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แล้วก็รากสามารถชอนไชออกจากกระถางไปได้เลยค่ะ รวมถึงสามารถอุ้มน้ำได้ ระบายความร้อนได้ดี ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ค่ะ ต่อไปค่ะ กระถางย่อยสลายได้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ก็คือจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลาสติกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องย้ายกล้า เพราะว่ารากก็จะชอนไชออกมาเอง ต้นไม้ก็สามารถโตขึ้นไปได้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มสารอาหารให้กับดินได้ เพราะว่าในกระถางเราก็สามารถใส่สารอาหารแร่ธาตุต่างๆ เข้าไปในกระถางได้ พอย่อยสลายปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นอาหารให้กับพืชแล้วก็ดิน ต่อไปนะคะ ดูข้อดีข้อเสียกันค่ะ ข้อดีนะคะ คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลาสติก ไม่ต้องย้ายกล้า เพิ่มสารอาหารให้กับดิน ปลอดภัยสำหรับพืชค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ย ก็อาจจะมีราคาที่สูงกว่าการใช้กระถางจากพลาสติกค่ะ แล้วก็ความทนทานอาจจะสู้ได้ไม่เท่าของพลาสติกค่ะ อาจจะไม่ทนทานเท่าค่ะ ขอบคุณค่ะ